แล้วก็มาถึงสินค้าที่เพื่อนๆรอคอยกันเลยนะครับ แต่ว่าเห็นรายชื่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผิดกฎของ TikTok นะครับ ต้องแกะแบบระมัดระวังนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าของข้างในมีอะไรกัน นี่ไงครับ หนักๆเลยนะครับ หนักๆเลยนะครับ สุดยอดมากๆเลยละครับ เหรียญเนื้อเงินแท้นะครับเพื่อนๆ เหรียญเนื้อเงินแท้นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูเลยนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญนะครับ 300 บาทนะครับ เหรียญ300 บาทกาญจนานะครับ ครับ สวยมากๆเลยนะครับ เหรียญ300 บาทกาญจนานะครับ ขาย 3,000 บาทนะครับเพื่อนๆ ใครเห็นก็รีบเลยนะครับ มีเพียง 2 เหรียญเท่านั้นนะครับ มีเพียง 2 เหรียญนั้นนะครับ ติดต่อทาง ID ไลน์ นะครับ เพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ ID ไลน์ @savecoin เหรียญ กาญจนาเนื้อเงินแท้ 300 บาท ขาย 3,000 บาทครับ ขอบคุณครับ สวยมากๆครับ มีเพียง 2 เหรียญเท่านั้นครับ